ใช้มา3กระปุกแล้วหน้าไม่มีความขาวขึ้นเลยนะคะ เป็นข้อมูลที่ได้มาน้อยอีกแล้วนะคะ แต่ว่าอยากจะตอบเป็นคลิปวิดีโอนะ เพื่อเราจะได้อธิบาย ให้มันมีรายละเอียดมากกว่าที่เราจะพิมพ์นะคะ ขออนุญาตแล้วกันนะคะ คืออย่างนี้ผิวคนเราอะค่ะ แต่ละคนพื้นผิวมาไม่เหมือนกันเนาะ ถ้าใครที่มีพื้นผิวที่แบบว่าเป็นคนผิวละเอียด เป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรมาก เป็นฝ้าอยู่บนๆ เป็นฝ้าแดด เป็นฝ้าตื้นๆนะคะ เขาจะค่อยๆจางลงไปนะคะ ถ้าผิวเราแข็งแรงแล้วฝ้าจะค่อยๆหลุดออกไปนะคะ สิ่งที่สำคัญคืออย่างที่บอกนะคะว่า ความชุ่มชื้นกับกันแดดสำคัญมากๆในการใช้คู่กันกับ สารสกัดที่อยู่ในลูเซนนะคะ เพราะว่าลูเซนเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อคนที่เป็นฝ้าโดยเฉพาะเลย สารสกัดแต่ละตัวที่เขาใส่มาเนี่ย เขาคิดมาแล้วว่ามันจะต้องมีทั้งตัวนี้ตัวนี้ประกอบกัน แล้วก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วนะคะ คือมีหลายกลไกมากๆในช่วยที่จะช่วยในเรื่องของ ทำให้ฝ้าจาง แต่ทีเนี้ย สิ่งที่เราจะต้องแบบว่าช่วยด้วยก็คือกันแดดแล้วก็มอยเจอไรเซอร์ เพราะว่าอะไร มอยเจอไรเซอร์ มีหน้าที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็เสริมเกราะปราการผิว ยิ่งตัวที่มี ceramide นะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็จะช่วยกันทำงานกับตัวสารสกัดที่มีอยู่ในนี้ค่ะ เสริมฤทธิ์กันเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยเขาใส่ไฮยามาแล้วด้วยนะ ไฮยาเนี่ยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้แล้ว แต่ว่าถ้าเราไม่ทามอยปิด เคลือบผิวด้านบนเนี่ยเขาก็อาจจะมีการระเหยออกนะคะ ความชุ่มชื้นนะเมื่อไหร่ที่แบบว่าความชุ่มชื้นไม่มีอ่ะฝ้าของเราจะจางได้ช้ามากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะทุกคน แล้วก็อย่าเพิ่งท้อนะ แค่3กระปุกเองใช่ไหมมันแค่3กระปุกเอง มันยังอยู่ในช่วงเวลาที่ปรับสภาพผิวของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่าใครเสียมากเสียน้อย อันนี้คือมันแล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคน มันบอกยากจริงๆว่าจะขาวเมื่อไหร่ สีฝ้าจะจางลงเมื่อไหร่ อันนี้จริงๆพูดคือตอบได้ยากมาก แต่จากประสบการณ์แล้วก็จากรีวิวเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ คือ ถ้าผิวเราดีขึ้น ผิวละเอียดขึ้น ผิวเนียนขึ้น นุ่มขึ้นนะ แปลว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ไปต่อเท่านั้น แล้วก็อย่าลืมนะ วันที่6นี้จะมีการเปิดตัวเซรั่มของลูเซนนะคะ ใครที่อยากได้ความขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ผิวเด็กลง แล้วก็เป็นมีอาหารผิวให้ด้วย คือแบบ work มาก จึ้งมาก ทุกคนรอกันนะวันที่6นะคะ จะได้ไปกดพร้อมกันนะ